ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ หมุนต่อนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่ห้าเลยนะครับ สองสามวันนี้ เป็นหวัดนะครับเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วย จัดไปเลยนะครับ อ้าวเฮ้ย มาก่อนละโอ้โหดีมากเลยฮะ ไม่เกลือนะครับไม่เกลือ มีเพื่อนเคยเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมก็ขอบอกเลยว่า ก็เติมบ้างไม่เติมบ้างนะฮะ ก็เหมือนสายเติมฮะแต่เติมไม่ได้ทั่วถึงนะครับ ก็จำเป็นของไหนที่เรา อยากได้ ก็เลยซื้อนะครับ ครับผม นี่ที่ได้มาก็ ชุดสองชุดนะฮะชุดแปลงร่างสามชุดต้องแปลงร่างแล้วก็มี ท่าทางคู่นะท่าทางคู่ แล้วก็ท่าเปิดตัว นะ ท่าทางคู่นะ นี่ ท่าแปลงร่างเปลี่ยนร่างเออ นี่ก็เปิดตัวนะครับ <coughs> พูดยังไม่ชัดเลยเสียงมาเป็นแบบนี้เออนี่ก็ คิ้วยาเออนี่ก็กระโดด ก็เท่ดีเท่ดีนะครับ ก่อนนะครับลงเกมก่อน นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย